จบไปแล้วครับสำหรับรอบแบ่งกลุ่มครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายครับสำหรับกลุ่ม A B C D ครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันเลยดีกว่าครับเริ่มที่กลุ่ม A ครับแมนยูครับพลิกเอาชนะ CSKA มอสโกไปนะครับ 2-1 บาเซลครับบุกไปชนะเบนฟิก้า 2-0 ครับกลุ่ม B ครับเซลติกครับก็แพ้อันเดอร์เลชไป 1-0 นะครับบาเยิร์นครับก็แก้มือนะครับเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป 3-1 ครับ กลุ่ม C ครับโรม่าครับก็เอาชนะกาลาบักไปได้ครับ 1-0 ส่วนเชลซีก็กับแอตเลติโกมาดริดก็เสมอกันไป 1-1 ครับกลุ่ม D ครับ โอลิมเปียกอสครับก็แพ้ยูเว่ไปครับ 2-0 แล้วก็บาร์เซโลนาครับเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไป 2-0 ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตารางคะแนนเป็นยังไงแล้วใครเข้ารอบกันบ้างครับ มาดูที่กลุ่ม A ครับแมนยูกับบาเซลครับก็ผ่านเข้ารอบไปรอบ 16 ทีมครับแล้วก็ CSKA นะครับไปเล่นยูโรปาลีกกลุ่ม B นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับบาเยิร์นก็ผ่านเข้ารอบไปแล้วก็เป็นเซลติกนะครับไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ กลุ่ม C นะครับก็โรม่าเชลซีครับก็จับมือเข้ารอบไปแล้วก็เป็นแอตเลติโกมาดริดครับล่วงไปเล่นยูโรปาลีกนะกลุ่ม D นะครับบาร์เซโลนากับยูเว่นะครับก็ได้ผ่านเข้ารอบไปแล้วก็จะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ได้ไปเล่นที่ยูโรปาลีกนะฮะ ดูกันที่สถิติในรอบแรกนี้ดีกว่าครับตอนนี้ครับดาวซัลโวยังเป็นโรนัลโดครับยิงไป8ลูกแล้วก็คนที่แอสซิสต์ให้ได้มากที่สุดตอนนี้เป็นเนย์ม่า4ลูกครับคนที่ผ่านบอลเก่งมากครับตอนนี้เป็นเซร์คิโอ บุสเกตนะครับ400กว่าลูกเลยนะครับแล้วก็โกลที่เซฟหนึบมากครับก็จะเป็นอิบราฮิมเซฮิกนะครับเซฟไปหลายลูกมากเลยนะฮะ และคืนนี้ครับยังมีแชมเปี้ยนลีกครับให้ลุ้นกันต่อครับในกลุ่ม EFGH ครับนัดสุดท้ายนะครับใครจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับเดี๋ยวคืนนี้ได้ลุ้นกันครับผม